สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่อัดมา บ้านเพื่อนเป็นวันเกิด วัน anniversaire ของสามีเพื่อนรักของพี่อัดนะอยู่ที่ซังชมงวันนี้เราจะจัด fête แล้วก็ร่วมทานอาหารกับเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูการจัดโต๊ะและก็อาหารที่จะเลี้ยงกันนะคะ
Dehors. C'est tonton qui a ouvert pour la boîte. Pour papa.
Une bouteille. Une bouteille par semaine, par mois des fois, la pas fini. Achara ne voit pas.
Elle ne voit pas, donc je fais une citronnade. Oh là là.
ไปดูรอบๆเนี่ย ลงไปเสื้อไหมไม่นะ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำวันเกิดของเพื่อน
เป็นคน
เหมือนน้องชายนะ
เป็นชาวเวียดนาม
ครับเป็นชาวเวียดนาม
เป็นเพื่อนรักเนาะ
เพื่อนรัก
แล้วก็มาบ้าน
ผมนี่แหละครับ
ค่ะอันนี้คือบ้าน
บ้านของเขา
ก็เป็นสวนหย่อม
นี่สวนหย่อมที่หน้าบ้านเข้ามาชมได้เลย คนชอบปลูกนะคนนี้ชอบปลูกครับ
อันนี้เป็นบอนไซ
บอนไซ
บอนไซต้นใหญ่ olive
ครับต้น olive ต้นมันแพงนะเป็นแสนๆนะ
เป็นแสนเลยเหรอ เขาจัดบ้านสวยมากเลยอ่ะ พาไปชมสวนหน่อยจ้า
คนมีพรสวรรค์ด้านนี้เขาชอบทำนะอยู่บ้านทำแต่สวนนี่คนนี้
ดูบอนไซนี่ต้นสนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเป็นชนิดเหมือนต้นสนเล็กๆออกเหมือนใบต้นสนนะ
Min.
Bonjour tout le monde, bonjour Sarah.
C'est ton anniversaire aujourd'hui?
Oui.
Combien t'es quel âge?
63 balais.
Ah, c'est sur toi.
Encore jeune.
<laughs> Ouais.
Encore jeune, j'ai quand même
Voilà, c'est un ami de mon mari. Voilà, ça c'est ton.
Comme mon frère.
Voilà.
Longtemps déjà.
Et ta maison, c'est beaucoup jardin. Hein? C'est joli. Hein?
C'est un beau jardin.
Ouais, beau jardin.
C'est un beau jardin.
Voilà.
Merci les enfants.
Voilà. Je vous présenter de c'est son jardin. Regardez ça. อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะคะเป็นฝีมือเขาจัดเองนะ สวยมากๆเลยพี่อัดชอบมากเลยบ้านเขาอะ นี่ต้น olive นะคะต้น olive บอนไซ olive นะคะ ราคาแพงมาก เขาเป็นคนชอบจัดสวนเป็นบอนไซนะ นี่นะคะต้นไม้ของเขา
Et là, ils sont tous pourris.
Et c'était la surprise, il était déjà plein.
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มผลิใบแล้วก็จะเขียวเป็นเขาเรียกว่าสีเขียวอ่อนนะคะ ถ้าจะเป็นภาษาฝรั่งถ้าสีเขียวอ่อนเขาจะเรียกว่าสีอานีอานีนะคะ นี่ต้นสนบอนไซ เพียดมา บ้านเขาบ่อยมากนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันจะเป็นช่วงหน้าหนาว นี่ก็เป็นนกเลี้ยงนกด้วยนะคะ นี่สวัสดี Bonjour les enfants Bonjour Bonjour ค่ะ ตกใจ ตกใจ <laughs> ตกใจเห็นคนมาแปลกหน้า Bonjour les petits กุ๊กกู นกน้อยในกรง Salut les enfants Vous êtes peur non <laughs> เขาตกใจนะคะ อ้าวตัวนี้ก็มีด้วยเหรอ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋น้องนกคะ <laughs> ปลากันนะคะเขาเลี้ยงปลาด้วย
Et tu mets les racines tout dedans et tu mets la ouate autour pour que les racines ne sortent pas.
กล้วยเขาก็ปลูกนะอันนี้กำลังแตกยอดออกนะ
C'est bizarre, hein?
โอ้ว้าวว้าวว้าว เป็นสวนหย่อมนะ สะพานเล็กๆขึ้นไม่ได้
Ça gêne pas.
Non, tellement c'est gelé, c'est marché dessus.
Oui,
เวลาเสาร์อาทิตย์นะคะ ทำกับข้าวก็จะมาบ้านเขากินข้าวด้วยกันนะคะคุยกันตามประสาเหมือนพี่น้องอ่ะพี่อัดก็รักครอบครัวนี้เหมือนกับ พี่น้องเลยนะคะพี่อัดก็ไม่มีญาติอยู่ทางนี้นะคะมีแต่ญาติสามีแต่ซึ่งเราก็อยู่ไกลกันนะคะแต่ว่าพี่อัดก็รักเขาเหมือนกับ พี่น้องเลยแล้วก็คุณแม่ของเขาก็พี่อัดก็รักเขาเหมือนแม่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอาหารอะไร เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ ว่าวันนี้มีอาหารอะไรบ้าง ป้า <laughs> Chào chị Quang.
Chào em.
Ça c'est ma sœur. Voilà. <laughs> Ma sœur. พี่สาวที่รักที่สุดเลยนะคะ C'est ma sœur. C'est comme ma sœur. C'est la famille. <laughs> Aussi, bah, mamie aussi, mamie, c'est comme ma mère. <laughs> Aussi, c'est ma copine. Allez, fais chin chin. Attends. Coucou. <laughs> Allez, chin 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 chin. C'est quoi Trang là? มาดูอาหารกันนะคะ วันนี้เขาทำอะไรเลี้ยงเราไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นอาหารของชาวสเปนนะคะ หรือเอสปันนะคะ ก็จะเป็นไปลาจะมี Moule ก็เป็น moule c'est หอยแมลงภู่ ปลาหมึก กุ้ง
Có cá nữa, du poisson.
Ouais, il y a poisson aussi. Poisson ก็ปลานะคะ อันนี้ก็กุ้งตัวใหญ่ Ça c'est poisson aussi et salade. เขาก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ นี่คืออาหารที่ก็จะทำเลี้ยงกันวันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่จะใส่ลงในนี้ แต่ว่ามันเยอะนะคะ เขาก็เลยแบ่งมา ส่วนนี้ก็เป็นน้ำซอสนะคะ น่าอร่อยมากๆเลย สีสัน อันนี้ข้าวไปลาเนี่ยก็จะมี ผงซาฟงผงพิเศษนะคะ จะเป็นสีออกเหลืองนะคะ เหลืองเหลืองขมิ้นนะคะ เหลืองขมิ้น ก็จะเรียกว่าซาฟง ราคาก็แพงอยู่เนาะซาฟง ส่วนกุ้งนี่ก็ตัวใหญ่ใหญ่ กุ้งตัวใหญ่
Des crevettes.
ว่า des crevettes อันนี้ก็เป็นหอยแมลงภู่เล็กนะคะ หอยแมลงภู่เล็ก Moule อันนี้ก็poisson blanc สลัด มีเหล้าไวน์นะคะ ไวน์แดง ส่วนแก้วของพี่อัดนี่ แก้วของพี่อัดก็เป็นไวน์ขาว
Citronné. Achara.
หวี
Ton verre. Attends.
อันนี้เป็น ขนมกินเล่นนะคะ ก่อนทานอาหารค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูยอหูหมูนะคะ เป็นพี่อัดเป็นสามีพี่อัดทำนะ เป็นหมูยอนะคะ ของคนเวียดนาม
Allez, on est trois mieux. Allez, bonne santé.
C'est ăn sơn làm á, cái này cái ăn sơn làm á.
Apéro.
เป็นครัวซองปาติโชนะคะ ทำเองค่ะ
J'en ai que trois et je mélange.
อืม
C'est facile à faire. Deuxième maison, c'est le bus.
Qu'est-ce qu'elle fait? Elle a mangé quoi encore, là, Achara?
Deuxième maison, c'est le train.
C'est bien. C'est pâté de l'oreille de porc.
Pâté de tête.
L'oreille de
Oui.
Et ça parle, et ça parle. C'est bon, François? Très bien. Et toi, t'as mangé quoi, là? Pâté chaud, la vietnamien, hein? Parce qu'en français, on... Et Yann, allez hop, un petit verre. Et tu as goûté, là? Ah, c'est bon.
Et la ciboulette. Et là, c'est l'avocat.
Et l'avocat.
Mais nous, on avait acheté en arrivant.
Ça, c'est pour les
Ouais, c'est la
Ça dépend pas. Non, tu es à côté. Mais ça.
Mais on commence, hein? Bah non. Oui, bah, les apéros.
Apéro, apéro, apéro.
Ăn đi chị, còn nữa. Ăn nữa thì bỏ tay ra của em.
ทุกคนก็มาพร้อมหน้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทานอาหารด้วยกันค่ะ
Et rosé.
Oh, les vieux, là, on dirait que vous êtes bien fins, vous, hein. Ils ont déjà attaqué.
Moi, je veux bien. Moi, je veux bien. Là, c'est super bon. C'est quoi le galette de Indien, là? Comment il s'appelle? Dites-moi. Dites-moi, c'est quoi? Le galette de
Servez-vous, hein, ils ont déjà attaqué là-bas. Là. Oui, faut pas le temps, hein.
อร่อย อร่อยมาก ๆ อร่อยมาก ไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยววันหลังจะขอสูตรมาทำ
Ces deux là, avec les deux bouteilles là.
Mais
Pourquoi ils ont le droit d'avoir deux bouteilles? Parce qu'ils sont jeunes.
Oui.
C'est que pour moi ça, hein. C'est que pour moi. Du moins, là, on est bon.
Moi, je vois il y a une cohésion incroyable.
Ils sont jeunes, les plus vieux, ils ont.
นี่นะคะ จานของพี่อัดมีกุ้งกัมบัส กุ้งใหญ่นะคะ แล้วก็หอยแมลงภู่แล้วก็ปลาเนื้อขาวนะคะ แล้วก็ไก่ ไก่นะคะ แล้วก็ข้าวเป็นสีเหลือง ข้าวสีเหลือง มีปลาหมึกด้วยค่ะเพื่อนๆปลาหมึก ข้าวก็มีสีเหลือง ข้าวนี้เป็นข้าวอเมริกันนะคะ
Maman, je suis là.
Je suis là.
Ça va mieux que là, le Bordeaux.
Ça va pas du tout.
Ça va pas, elle a ouvert dans cette.
Monsieur 63 et l'autre 65.
63, 65, 63.
Allez.
Ah,
ปิดก่อนแฟน
Ouais, en fait, vous savez pas couper, en fait.
Ça y est, ça y est, ça y est, il y a un spécialiste qui arrive.
Non, on vous laisse faire. Hein.
Mais qu'est-ce qu'il a mais laissé par la j'ai 36 ans, moi.
Et voici. Pourquoi tu m'attends? Coupe.
C'est la première fois que papa
Fais bien comme il faut, hein.
C'est vrai?
Non, non, tu fais.
Moi, je prends pas ton gâteau, hein. Mais c'est dit pourri maintenant, là.
Mais non, non, pas. Regarde, c'est pas joli ça, ça. Regarde.
Oh là là.
Oh là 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 là. Oh là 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 là, papy.
Non, ça y est, c'est fini.
Il n'est pas fini, il coupe longtemps déjà, cette gâteau là. C'est pas normal ça.
Oui, mais c'est joli, regarde. Regarde, regarde.
Non, non, tout pourri.
Qu'est-ce qu'il a fait, lui, là? On t'a pas demandé de faire un clip.
Wow.